อากาศโคตรดีนะ ฝนตกด้วย ดีครับวันนี้อยู่เขื่อนแม่งัดนะครับ อากาศดีๆนี่เลยตัวใหม่ของแบ็คฟินนะครับ POKCING ตัวเล็กนะ น่ารักน่ารักเลยนะ เดี๋ยวลองตีดูนะครับ ว่าจะมีปลาไหมนะ โอเคครับ เอาแล้วกัดเลย กัดไม่โดนอีก <laughs> ไม้แรกก็เอาเลยนะครับ กัดไม่โดนอีกโอ้ เหมือนปลามันรู้ไตนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น BAMFROG นะครับ BAMFROG ตัวเล็ก คู่กับแบ็กฟินนี่แหละ เป็นเหยื่อกบนะ action คนละอย่างกันนะครับ แต่ว่า อยู่ในซองเดียวกัน มาลองดู โอ้เอาเลยนะ เปลี่ยน action ปุ๊บเอาปั๊บเลยนะ กัดอีกแล้ว ไม่โอ้ยป๊อกนะครับนี่เลย กับเหยื่อ BAMFROG ป๊อกต้นน้ำนะ <laughs> น่ารักชิบ นี่เลยนะครับ BAMFROG เหยื่อตัวใหม่ของค่ายแบ็คฟินโอเคครับผม